สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาตอบคำถามของคุณท่านนี้นะคะ แม้ว่าคำถามนี้จะไกลจ๋านิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะยินดีตอบให้ค่ะคำถามของคุณพี่ท่านนี้นะคะ จะถามว่าจะทำวีซ่าติดตามสามีใช้เอกสารอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำในการเตรียมเอกสารเพื่อที่จะไปยื่นเท่านั้นนะคะ เอกสารด้านผู้ติดตาม รูปถ่ายสำหรับยื่นวีซ่าสองรูป หนังสือเดินทางตัวจริงและสำเนา แบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าประเภท National Visa วีซ่าเพื่อการพำนักระยะยาว ใบยืนยันรับทราบระเบียบข้อบังคับพื้นฐานเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูล ใบนี้ปริ้นไปด้วยนะคะ หลักฐานแสดงความรู้ภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐาน หรือที่เรียกว่าประกาศนียบัตรระดับ อาร์ วัน ในกรณีที่คู่สมรสเป็นชาวเยอรมัน เอกสารนี้จำเป็นต้องมีค่ะ ใบสำคัญการสมรส และทะเบียนการสมรสที่ผ่านการรับรองไม่ปลอมแปลง แล้วโดยสถานทูตและคำแปลภาษาเยอรมัน สำหรับการจดทะเบียนในประเทศไทยเราจะนำเอกสารให้สถานทูตรับรองไม่ปลอมแปลงก่อน จึงนำไปแปลเป็นภาษาเยอรมัน ที่สำนักแปลเอกสารที่สถานทูตเยอรมันยอมรับ รายละเอียดทั้งหมดจะจะฝากไว้ใน description นะคะ ลองเข้าไปอ่านดูค่ะ การรับรองเอกสารไม่ปลอมแปลงกับสถานทูตต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าค่ะ เอกสารด้านคู่สมรสจะมีสำเนาหนังสือเดินทางของคู่สมรสจำนวนสองชุดค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบนะคะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าได้ทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้จัดเตรียมเอกสารได้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยค่ะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย